สวัสดีครับ ตอนนี้กลุ่ม 3 ของเรานะครับกำลังเดินทางไปที่แปลง ซึ่งอยู่ที่ เขาบอกว่าประมาณ
15 กิโลจากที่พัก
15 กิโลจากที่พักนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ มีรถตู้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในบรรยากาศของ การมาสำรวจข้อมูลนะครับ ผลผลิตต่อไร่โดยวิธีการตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันสำปะหลังปีมันสำปะหลังโรงงานนะครับ ปี 2566 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะครับ บ้านดงหลงหมู่ที่ 6 นะครับตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับทีมงานกลุ่ม 3 นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
กลุ่ม 3 นะครับ กลุ่ม 3ทักทายหน่อยเร
กลุ่ม 3 เย้
็ว
เดี๋ยววันนี้ให้ท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานนะครับ ได้พูดถึงวัตถุประสงค์ว่าเรามาทำไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ทราบวัตถุประสงค์ครับเรียนเชิญครับ
สำหรับสวัสดีครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการมาทำ cutting มันสำปะหลังนะครับ ก็เพื่อที่เราจะมาดูว่า รอบการผลิตในปี 2566 เนี่ยเกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะหา yield เป็นค่าเฉลี่ยของตัวแทนเพื่อเป็นค่าเฉลี่ยของจังหวัดนะครับ เพื่อจะนำข้อมูลเนี้ยไปใช้ประกอบในการวางแผนในการจัดการสินค้าเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ
ครับผมนั่นแหละครับแน่นอนครับข้อมูลคือสิ่งที่สำคัญครับไม่ว่าเราจะทำอะไรจะวางแผนอะไรนะครับ ก็ต้องอาศัยข้อมูลนะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลไปจีบสาวก็ยังเฟลได้พี่น้อง
ครับ
2 ไร่
อ๋อกลุ่ม
ไม่ล็อกนี้ที่ผมทำคือที่ผมเช่าเขา3 ไร่ ครับผมเป็นสองล็อกนี้คือ3 ไร่
เริ่มจากกลุ่มหนึ่งถามก่อนนะครับ ในแปลง
นายรัชนีกรธีรพันธ์ชื่อเล่นชื่อกร
รัชนีกรธีรพันธ์นะคะ
ครับผม บ้านเลขที่ ทหารครับผม บ้านเลขที่ 10 หมู่ 9พูดถึงเอาพื้นที่ผมอยู่นครสวรรค์ที่ตามบัตรประชาชน ว่าที่นี่
เอาที่นี่ค่ะ
เอาที่นี่คือ อ๋อของผู้ใหญ่แดง
เนี่ยเรากำลังเดินทางไปครับเหมือนไปกินข้าวป่าเลยนะเนี่ย เหมือนออกค่ายลูกเสือเลยนะนี่ เราเดินได้มาประมาณสัก100 เมตรแล้วนะครับ อีก300 เมตร แล้วเราก็มาถึงแปลงของเรานะครับ แปลงที่3ของกลุ่ม3ของเรานะฮะ นี่ เมื่อเรามาถึงแปลงแล้วนะครับ เราก็มาวิเคราะห์สถานการณ์แปลงนะครับว่าแถวปลูกเป็นยังไงนะครับ แถวปลูกไปยังไงฮะนี่
แถวมันลองลงไปทางต่ำ ลงไปทางลุม
มันลองลงไปทางต่ำ แถวปลูกไปยังไง
เพราะฉะนั้น ฮะ
จากนี้ลงไปล่าง
ปลูกอย่างนี้ไป ครับ วนลงล่างไป
บนลงล่าง
ให้มันไหลมันจะไหลตามทางน้ำอะครับ
อันนี้เรากำลังวิเคราะห์ว่าเราจะเดินแบบไหนนะครับ
จริงๆอ่ะเราเดินอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราต้องเดินทางน้ำมา เราต้องไปเดินข้างล่าง
ฮอนด้าลุยไปก่อน30นั่นน่ะ ไอ้มันจะมีไอ้นี่เนี่ยนะไอ้กลมๆน่ะลวดไอ้ที่ เม็ดกลมๆอ่ะ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเข้า วิ่งเข้าแปลงไปแล้วนะครับที่เราวัดเดินไปข้างใน39นะฮะ บุกป่าฝ่าดงไปนะครับทั้งหญ้าก็รกนะครับ กลุ่ม3นี่กลุ่มเมียน้อยจริงๆนะครับ เขากลั่นแกล้งเราหรือเปล่าท่านประธานบอกเขากลั่นแกล้งเราหรือเปล่านะฮะ ประธานกลุ่มบอกโดนกลั่นแกล้ง นะกลุ่มเมียน้อยนะครับเราไปดูกลุ่มเมียน้อยทำงานนะครับ ที่เราเดินมา39แล้วนะครับตัวนี้ก็คือจุดมาร์คจุดแรกแล้วก็เราวัดไป3เมตรนะครับ3เมตร ตามจุดนี้นะฮะ
ครับผม
วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนไอ้ตัวนั้นเสียบหรือยัง วัดไป3เมตรแล้วนะฮะตรงจุดนู้นก็จะเห็นเหล็กนะฮะนะ
มันนิดเดียวเอง
ตัวนี้เดี๋ยวเราจะตัดต้นก่อนนะฮะ ตัดต้นเรานับดูที่ได้กี่ต้น ได้กี่ต้น ลองนับต้นดูก่อน แถวนี้แหละแถวนี้แหละ ดึงแล้ว ตอนนี้ วัดระยะ3เมตรไปนะครับก็จะได้อยู่5ต้นใช่ไหมฮะ5ต้นนะครับ5ต้นต้นดีหมดเลยนะฮะ ต้นดีหมดเลยนะครับแต่เอียง ล้ม นะครับแนวปลูกก็อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้เรามาวัด วัด3แถว2ร่องนะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ได้กี่เม็ดครับ โคนนี่โคนตรงกลาง เดี๋ยว ตึงเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
มันมีหนามครับ มันมีหนามอันนี้มันมีหนาม
มีหนามนะอุปสรรคก็คือหนามนะฮะ อ้าวตึง3แถว2ร่องได้กี่เม็ดครับ
180 เซนครับ
180จุดเท่าไหร่
1.8
เดี๋ยวนะเป๊ะไหม
เป๊ะเลย เป๊ะเลย 180
เดี๋ยวนะ
1.80
1.80นะครับเรา3แถว2ร่อง 1.80 เดี๋ยว
นี่ยัง
อันนี้มายาลาบโอ้ไอ้หนาม อันนี้แหละตัวปักแบบอันนี้เลย
เอาใหม่เด้อ
ตัดกิ่งพันธุ์ออกแล้วนะฮะเราก็จะ เอา
โอ้แค่ดึงขึ้นยังไม่ขึ้นเลย
งัด ดูหัวมันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับอ้าว
แรงเปล่า
ต้นที่1นะครับ
ไม่เป็นไรครับเรามี
เอามายืนตรงนู้น
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวนี่มันขาออก ดูนะฮะดูหัวมันนะครับ หัวมันนะครับหัวมันกลุ่ม3นะครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ เราก็หน่อยเอาประธานโชว์หน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เนี่ยฮะโอ้อันนี้หนึ่งที่มันหักนะเดี๋ยว โทษนะครับแป๊บ ดูหัวมันนะ อันนี้แล้วก็อันนี้ตัวที่ตามที่หักนะฮะ
ครับ
เนี่ย
อันนี้ตัวที่หัก
อีกตัวหนึ่ง ดินออกดินเหนียวนะสภาพดินเหนียวก็จะยากนิดหนึ่งนะฮะ
เอา
มัน
พี่ว่ามันอาจจะออกด้านข้างบ้างไหม
มีหัวเดียวตัวนี้
มันหัวยาวค่ะ
เอาอันนี้ขาด
เดี๋ยว ตัวนี้เราได้ดูสักก่อน
ต้นที่3ครับ เออนี่ไง
เดี๋ยว แป๊บ ดูหัวมันเน่านะโชว์อีกโอ้ยยังไม่เห็นเลย นะฮะเอาโชว์ที่หัวมันเน่านะ หัวมันเน่านี่เราจะเอาไหมนะครับ เนี่ยถ้าปกติเขาเอาไหม
ปกติเข้าไหม
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาเลยนะฮะเพราะว่าเราจะเอาทิ้งเลยเพราะว่าตามสภาพของเกษตรกรที่เขาจะเอาหรือไม่เอานะฮะ
ไง
มาเดี๋ยวผม
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูสภาพกลุ่มเมียน้อยทำนะครับ
เมียน้อยกลุ่มเมียน้อยเหรอ
กลุ่มลูกเมียน้อยทำนะฮะกลุ่มลูกเมียน้อยนะฮะ เราลืมลูกนะฮะ
กลุ่มเมียน้อย
เห็นไหมได้ดีนะครับถอนด้วยวิวบรรยากาศที่สวยงามนะครับเราดูที่หันหลังไปชื่นใจหน่อยนะฮะ ผลผิดเราไม่ต้องคำนึงนะครับ กลุ่ม3เฮ้ เอาไหนดูโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยดีครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้5ต้นใช่ไหม5ต้นต้นดี5ต้นนะฮะมีทั้งเน่าด้วย ได้แค่นี้แหละฮะกลุ่มเมียน้อยนะฮะ
ถังเดียว
แต่ว่าให้
เดี๋ยว ใส่กระสอบ
เส้นแป้งนะครับมันจะขาวๆนิดนึงนะฮะขาวจั๊วเลยนะฮะ
ค่อยๆงัดค่อยๆ
เดี๋ยว
ขึ้นมาอีก
แวบ
เอ้ยได้แล้ว
น่าจูบไหม
อันนี้
โอเค
กล้วยอันเนี้ย พวงกล้วย
หมายถึงมันใช่ไหมมัน
โชว์หัวมันหน่อยฮะ
อันนี้ต้นสองนะครับ
อันนี้ต้นที่สองนะครับสภาพนี่เดี๋ยว <laughs> ต้นที่สองนะฮะ โอ้โห
จับ
ช่างเลย ช่างไว้ช่างเลยของเราอ่ะ
เนื่องจากดินมันเยอะนะครับเราก็ต้องเทออกใหม่แล้วก็ชั่งใหม่นะครับ
ล้างพิมพ์ขนมยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยนะคะ
เอาเราจะเอาน้ำมาล้างเลยไหมเนี่ย
ล้างพิมพ์
นี่ดูน้องนักวิชาการคอมพิวเตอร์ทำความสะอาดมัน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนอะ
อยู่กลุ่มหนึ่งน้องก็ทำอย่างนี้นะ
น้องเขาอยู่โรงแป้งมาก่อนน้องเขาอยู่โรงแป้งมาก่อน
รู้จริง อันนี้ไม่ซื้อนะ
เดี๋ยว
จะจ่ายค่าเทอมลูกซื้อไปเถอะค่ะ
อันนี้ต้องตัดไหมอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ใช่นี่คือขนาด
หักไหม
คัดเอาดินออกนะครับคัดเอาดินออกนะ
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
อะไรเงี้ย
ทำไมมันอ๋อมันหมุนเองใช่ไหมครับ
กลุ่มสาม
อ๋อถอดแมสด้วยครับถอดแมสด้วย3 วิครับ3 วิ ไม่ถอดแล้วโอเคครับพี่
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งด้วยถ่ายภาพนิ่งด้วย
ค่ะ